เหรอ
ไม่ใช่
เฮลู
ไอรินอุ้ย มีชื่อใคร
มามิ
ไหนหนูขอดูก่อน
มามิ
มัน ไหนหนูขอดูหน่อยว่ามีชื่อเด็กผู้หญิงคนไหนมาห้องนี้
นี่ไงพริกเผา
พาเหรอ
พริกเผาพี่จำได้ เนี่ยอยู่ห้องพี่
อยู่ห้องพี่ตอนไหนเหรอ
พอ ไม่ใช่ พอ
อัน
ลออีกอพริก
นี้พี่เพลง อันนี้เพลง จำได้
แพงใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่
เออ พอ พออี พอ อี ลออี พอ พอ พอลอ พอลออาวอพาวพริกพาว มานิอันนี้มานิ อเอ อเอ
รู้ไหมนี่ไข่รู้ไหมนี่ไข่พี่ผาดบาดจริงไง
เอ มา
หนู
บาซินที่ไหนมานิ
เดี๋ยว นี่ล่ะ
มอมอมานออีนิเอ้ยไม่ใช่มอมารอ อี มาลิมะลิ มามะลิ
มาลิ
มะลิ
มาลิ
มาใช่ด้วย อเอ อายา ยา เอย่าเหรอ เอย่า
อะไร
เอย่า
ย่า ให้หนูขอหน่อย
นี่ไงเอย่าเอย่า อียังยังยัง
อาจ้า
อ่า อ่า ไม่เอา
อ้าวยังไม่ได้ดูเลยหน้านี้เลย เรายังไม่ได้ดูหน้านี้ หนูขอดูพี่พักเลย ไหน
นี่ไงใบบัวน้องพี่น่ารักมากเลยครูฟองเคยสอนด้วยพ่อใบบัวครูฟองเขาเคยสอนด้วยนะ
อืม แล้วเขายังเรียนอยู่ไหม
ไม่ได้เรียนแล้วที่เก่า
รู้ไหม นี่
ครูฟองเปิดให้หนูดู ให้ใบบัวอยู่ในสมุดพกหนูด้วยเดี๋ยวจะเอาไปให้ครูฟองอ่าน โอก็ปุ๊กเหรอปุ๊ก ปุ๊ก เนี่ยพี่รู้แค่ใบบัว
อ้าวหน้าเดิมแล้ว
หน้าเดิมเหมือนไปแล้วไงพิมพ์แค่ใบบัว
รู้ไหมอันนี้ห้องใคร
เจเหรอ
ห้องคุณเจ
เราจะพาวมาดูไหมล่ะ
เจ้า
นี่ไงพี่พาว อันแน่วันนี้ก่อน
อันนี้